ครับตอนนี้ก็ให้น้องนะครับผมเดินตามมานะครับผมนี่ก็ไม่ได้ขี่น้องออกมานะครับผม ปล่อยเอาน้องมาเดินนะครับผมในป่าด้วยนะครับผม ทานสับปะรดแล้วเมื่อคืนนะครับผมก็ไปพาไปกินหญ้าอ่อนๆนะครับผมที่ฝนเพิ่งตกอยู่หน้าสวนนะครับ กลัวจระเข้นะครับ นี่นะครับบ่อจระเข้อยู่หน้านี้นะครับผม เร็วมาก็เดินตามดีนะครับ เขารู้นะครับผมวันนี้เอาโซ่ขึ้นก็รู้เลยว่า จะได้ออกมาเดินเล่นในป่านะครับ ก็จะปล่อยน้อง กินต้นไม้นะครับผมกินหญ้าอ่อนๆนะครับผม กินดินกิน ตามภาษาเขานะครับผมตามภาษาแบบ ธรรมชาติของช้างนะครับผมก็เอาไปล่ามไว้นะครับผมหน้าสวนก็ นู่นแล้วครับผมบ่ายๆนู่นเลยนะครับผมสามโมงสี่โมงครับผมถึงจะจะพาน้องเข้ามานะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ฝนตกต่อเนื่องกันนะครับผมสองสามวัน ก็ ยาก็งามนะครับผมก็ พาน้องมาเดี๋ยวต้องพาน้องไปอาบน้ำก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้น้ำในสวนนะครับผม ไม่ไหลนะครับผมโดนตัดน้ำตัดไฟหรือเปล่าเนาะ คือปั๊มน้ำไม่ทำงานนะครับผมหนึ่งวันแล้วนะครับผมน้ำก็ไม่มีอาบนะครับผมตอนนี้น้ำไม่ไหลนะครับ น้องก็ไม่มีน้ำกินต้องมากินข้างหน้าสวนนู่นเลยนะครับผมก็เดินออกมานะ ก็ ก็จะอย่างนี้แหละครับผมไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับผมก็เลยไม่มีการพัฒนานะครับ ก็รอนะครับผมว่าเมื่อไรโควิดจะหายเนาะน้ำได้ไหลสักทีนะครับ <laughs> ครับผม ก่อนจะไป ก่อนจะไปนะครับผมแวะกินหญ้าครับเล็มหญ้าก่อนนะครับผม เร็วมา เป็นเป็นหญ้า หญ้าอะไรเนาะนี่เขาเรียกหญ้ากับแก้หรือเปล่านะครับผม หญ้าแบบหญ้าเครือเล็กๆนะครับ น้องก็ชอบทานนะครับผมก็ เต็มที่เลยนะครับผมแต่ว่าข้างหน้าสวนก็จะจะเขียวกว่านี้หน่อยนะครับ มาเร็วมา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  ไปหน้าสวนดีกว่า มาโดนสายไฟเอ๊ะถอย ถอยเร็ว ถอยมา มาถอย ถอยมา มา มา เนาะ นั่นคือต้นข่อยนะครับผมให้น้องกินก็ เปรียบเสมือนยาเลยนะครับผมกินแล้วก็จะถ่ายง่ายนะครับผม ก็เดี๋ยวน้องก็จะไปเล่นดินเล่นโคลนข้างนอกเลยนะครับ นี่ครับผมก็พาน้องเดินมาแล้วนะครับ โอ้จะรกๆหน่อยนะครับผม มานะครับผมนี่ยานะครับ น้องก็ ทานเลยนะครับ เดินมาก็ทานเลยนะครับ มัดต้นไหนดีเนาะนี่เนาะ ก็ มัด ไปแถวนี้ดีกว่าเนาะ แถวนี้ดีกว่า นี่นะครับผมน้องก็จะ เดินไปเองนะครับผมหากินแบบ ธรรมชาติเองเลยนะครับผมนู่นเดินไปนู่นแล้วนะครับผมเดี๋ยวน้องก็จะถูต้นไม้นะครับผม ก็อิสระเสรีเลยนะครับวันนี้ ปล่อยฟรีดอมไปเลยนะครับ นู่นนะครับเดินเข้าป่าไปแล้วนะครับ นู่นนะครับผมมุดโพนนะครับ เพื่อที่จะถูต้นไม้นะครับ เข้าไปแล้วนู่น ไปแล้วนะครับ แต่น้องก็จะไม่พันตอนะครับผมน้องฉลาดนะครับผมเดินก็จะเดินวนตามโซ่นะครับผมก็จะไม่มีติดนะครับ อ่าถูตูด นะครับต้นไม้ใบหญ้าอยู่นี่นะครับผมดินโป่งดินเค็มก็เลือกกินเอาเต็มที่เลยนะครับผมนู่นนะ นู่นนะ ดึงกินได้เต็มที่นะครับผมก็ถือว่าเป็น สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะครับผม เรามาถูต้นที่มัดด้วย ถูต้นอื่นไม่ได้บอ เดินมาแล้วนะครับผม กินนะครับผมกิ่งไม้ใบหญ้ากินไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ได้เดินออกกำลังกายด้วยนะครับผมถ้ามัดไว้แต่ในสวนนะครับน้องก็จะไม่ได้เดินออกกำลังกายนะครับ ไปแล้วครับ ก็จะเดินสุดโซ่เลยนะครับ แล้วก็ถ้าสุดแล้วก็จะเดินกลับนะครับ นู่นนะครับผมเล่นดินนะครับ โอ้นะครับเล่นดินไปเลยนะครับผมเหมือน เหมือนพาเด็กมาเดินเล่นมาเล่นสวนสนุกในสวน <laughs> อย่างเงี้ยครับผม โน่นะครับผมดูมีความสุขมากๆนะครับ มาทีแรกก็จะเล่นอย่างนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดินกินนะครับ ครับผม อ๋อ นู่นนะเล่นดินอยู่นู่นนะครับ ไปแล้วนะครับ เดินในสุดโซ่นะครับ ผมก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ฝากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผมพ่อพาแม่นางฟ้านะครับ ผมฝากกดติดตามนะครับ ผมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องพังสาวิตรีด้วยนะครับ ผมแล้วก็ฝากเมตตาผลไม้ออนไลน์พวกเราด้วยนะครับ ผม ก็คะแนนที่ได้มานะครับ ผมก็จะนำไปซื้อนะครับ ผมต้นสับปะรดนะครับ ผมแล้วก็ไปตัดหญ้านะครับ ผมที่ไกลๆนะครับ ผม หญ้าต้นใหญ่นะนี่เป็นหญ้าใบข้าวนะครับ ผมต้นเล็กๆนะครับ ผมก็พาน้องถือว่าถือโอกาสพาน้องมาเดินเล่นด้วยนะครับ ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ